สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่ร้านไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวบ้านไทรน้อยนะคะ
เพื่อนชมบรรยากาศภายในครัวบ้านไทรน้อยนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็คือจะมี ลำน้ำนะคะ แล้วก็มีน้องเป็ดน้องห่านนะคะ ซึ่งเขาเลี้ยงไว้อยู่กันเป็นตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ที่ครัวบ้านไทรน้อยเนี่ย มีจำนวนที่นั่งค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็แบ่งเป็นซอยๆนะคะ แล้วก็ มันจะมีร่องน้ำที่สำหรับ ใช้เสิร์ฟอาหาร ซึ่งเป็น คอนเซปต์ของร้านเลยที่เป็นเสน่ห์ของร้านนะคะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเจี๊ยบก็ได้รับ อาหารที่เสิร์ฟโดยเรือของทางร้านนะคะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้มาใกล้เราก็ต้อง ดึงเข้ามาใกล้ๆเพื่อ ความปลอดภัยในการที่จะหยิบเมนูอาหารที่เราสั่งเนี่ย มาที่โต๊ะของเรานะคะ ก็ขอบอกว่าบรรยากาศตอนที่ไปอะค่ะก็ อากาศค่อนข้างดีนะคะ สบายด้วยนะคะ แล้วก็ พอเราอยู่ในความเป็นธรรมชาติของร้านเนี่ย แล้วก็มีร่องน้ำเนี่ยมันทำให้เราเย็นสบายอยู่แล้วก็ จะแฮปปี้มากนะคะ แล้วก็เมนูอาหารของทางร้านเนี่ยก็ ง่ายๆเลยนะคะ ที่เราสั่งก็คือจะเป็น ของโปรดอยู่แล้วด้วยนะคะ เป็นเมี่ยงปลาทับทิมนะคะ แล้วก็ข้าวผัดกะเพราถาด เผื่อใครชอบเมนูเนี่ยก็ไปตามกันได้เลยนะคะ
มาดูเมนูอาหารกันนะคะ ว่าเราสั่งอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเพื่อนซีนะคะที่มาในรายการเจี๊ยบพาเที่ยวอยู่บ่อยนะคะ คุณดาวค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่ร้านอาหาร ที่เป็นริมคลองเนาะน่ารักน่ารักนะคะ มาดูอาหารวันนี้จะสั่งอะไรบ้าง
ก็มีเมี่ยงปลาเผานะคะจานเบ้อเร่อเลยนะแล้วก็
ปลาอะไรจำได้เปล่า
ปลาทับทิมนะ ดูจาก รูปทรงและสี
เนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเบเบเลย กะเพราถาด <laughs>
หน้าตาน่ามาก
ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะทานแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย มา ดู วิวต่างๆของร้านอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นธรรมชาติขนาดไหน
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะว่าอร่อยไหม
ค่ะ
ครัวบ้านไทรน้อยนะคะ มันจะมีโซนของการนั่งรับประทานอาหารเนี่ยอยู่หลายจุดนะคะ ซึ่งมีทั้งโซนที่อยู่ชั้นบนนะคะ จนถึงโซนสวนผักที่คูน้ำ ซึ่งเจี๊ยบกับเพื่อนเนี่ยอยู่กันที่สวนผักที่คูน้ำนะคะ เพราะว่าจะได้นั่งชมวิวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นการเสิร์ฟทางเรือนะคะ ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ทางร้านเนี่ยทำขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดสำหรับลูกค้าที่มีโอกาสได้มานะคะ ตลอดจนเมนูอาหารเนี่ยก็จะเน้นเมนูอาหารที่เป็นเมนูอาหารบ้านๆ รสชาติเนี่ยการันตีได้เลยว่าแซ่บจัดจ้านนะคะ ถึงใจแน่นอนนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยเห็นว่าเป็นถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ราคานี่คือไม่แพงเลย ก็ถ้าใครสนใจลองไปหาทานกันได้นะคะ นอกจากมีโซนของการสั่งอาหารคาวแล้วนะคะ มันยังมีโซนของหวานด้วยนะคะ นั่นก็คือโรตีสดๆนะคะ แล้วก็ cafe เครื่องดื่มเบเกอรี่ต่างๆก็ยังมีนะคะ แต่ว่าเรามาเน้นทานอาหารกลางวันก็เลยเป็นอาหารคาวไปนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากยอดเยี่ยม อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ซึ่งมันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากเลยนะคะ จำได้ว่าวันที่ไปเนี่ยก็คือได้นั่งที่นั่ง 81 โชคดีมากที่ยังมีที่นั่งเหลือพอ เพราะเราเลือกที่จะไปก่อนเวลาพักเที่ยงค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่ถ่ายเพื่อนๆดูเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ก่อนที่จะไปลงสวนก็คือจะต้องมารับคิวก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คโต๊ะอาหารให้ แล้วก็นำเราไปที่โต๊ะนะคะ
สวัสดีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ EP นี้กับบ้านครัวไทรน้อยนะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ลองมารับบรรยากาศนะคะ ทานในสวนแล้วก็มีคลองนะคะ แล้วก็ได้ไฮไลท์ของการเสิร์ฟโดยเรือนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆจะมีดนตรีสดด้วย ส่วนถ้าใครมาเร็วกว่านี้ก็จะเป็นการเปิดแผ่นดนตรีนะคะ ก็รับรองได้ว่าได้รับพลังบวกมุมชิลๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าเจี๊ยบพ เที่ยว EP ต่อไปจะไปกันที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยเพจ Wealthy Estate อสังหาริมทรัพย์ เพจวิปสกิน จุ๋ยวรัทยาบายเจี๊ยบ และ IG วิปสกินวรัทยา 9259